โอเคนะคะ มาในส่วนของ Point Makeup นะคะ Eye Lips นะคะ แล้วก็ Tools นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเริ่มที่ Base Brow ก่อนละกันนะคะสำหรับคิ้วนะคะ ไอเทมที่ชอบที่สุดของปีนี้ก็จะมี 3 ตัวนะคะ ตัวแรกคุ้นเคยกันดีLove Sugar นะคะ Brow Powder นะคะ ตัวนี้ใช้มาเป็นปีๆแล้วไม่หมดสักทีตอนนี้ใกล้ไปแล้วนะคะ ก็เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นสีน้ำตาลนะคะ ที่เหมาะกับสีผมที่เมย์ชอบทำนะคะ มากที่สุดนะคะ ก็ชอบมากๆ ติดทนใช้ดีเขียนง่ายนะคะ แล้วก็กับอีกโทนสีหนึ่งนะคะ ที่ใช้ตอนนี้แล้วก็ประทับใจมากเหมือนกัน ก็จะเป็นอนาตาเซียนะคะ สี Brunette Duo Brow Powder ตัวนี้นะคะ เป็นสี น้ำตาลที่ออกอมเทานะคะ คือไม่ออกแดงมากไม่ออกส้มมากนะคะสำหรับใครที่ชอบทำสีผมแบบเมย์คือ drop สีแดง drop สีเหลืองอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะถูกใจสำหรับ brunette สีนี้ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับสีผมนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ วันนี้เมย์ก็ใช้ตัวนี้สำหรับ brow color นะคะ ก็ยกให้ตัวนี้เลย Kate Eyebrow Color นะคะ สีนี้เป็นสี BR1 นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ออกอมแดงอมส้มจนเกินไปนะคะ สามารถปัดคู่กับทั้งสอง palette อันนี้เมย์ได้เลยนะคะ ก็ไม่โดดจนเกินไปนะคะ ปัดสีคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ใช้ได้นานนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายราคาไม่แพง Best Eye Primer นะคะ เมย์มี Low End กับ High End เหมือนกันสำหรับ Low End เนี่ยอาจจะไม่มีเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วคือ Essence I Love Stage นะคะ เป็น Eye Primer ที่ราคาไม่แพงเลยอะแล้วปกปิดได้ดีนะคะ เนื้อ creamy ติดทนนะคะ ช่วยทำให้ eyeshadow ติดทนได้มากขึ้น ปิดกลบสีตาช้ำๆได้ดีมากนะคะ ส่วน High End นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย Love Sugar นะคะ Eye Primer นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Limited ที่มาพร้อมกับคอลเลกชันเมื่อของปีที่แล้วพร้อม eyeshadow นะคะ ตัวนี้มันจะไม่มีขายแยกที่ของ Love Sugar ที่ญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามันใช้ดีมากจริงๆ มันเป็นครีม base นะคะ ตัวนี้ มันกลบสีผิวได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรับสีผิวได้ดีทำให้ eyeshadow ติดทนแล้วก็สีชัดมากขึ้นนะสำหรับ Best Eyeshadow นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Rimmel นะคะ ตัวนี้ Gem Eye Eyeshadow นะคะ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่น มันชื่อ Gem Dew Eyes นะคะ เบอร์ 3 ตัวนี้เป็นตัวที่ได้มาเมื่อช่วงท้ายปีอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็น Eyeshadow Palette ย่อยๆ ที่คือเมย์ไม่อินกับ palette ประมาณนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่ารู้สึกชอบใช้ palette ใหญ่ๆมากกว่า แต่ว่าพอเจอสีเนี้ยเฉดเนี้ยเข้าไปอ่ะคือชอบมาก มันเป็นสีออกแนวโทนเบอร์กันดีนะคะ โทนน้ำตาลแบบ dark ๆนิดนึง แต่มีครีม eyeshadow สีแดงนะคะ ตัวนี้ชอบมากแล้วก็ใช้บ่อยมาก ข้อเสียคือมันไม่มีในไทย แล้วก็หาซื้อยากนิดนึงนะคะ ต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่น แต่ราคามันก็ไม่แพง เป็น eye palette แบบทั่วไปอ่ะเหมือนที่เห็นในพวกใน drugstore บ้านเราอะนะคะ ตัวนี้ work มากแล้วชอบสำหรับอีกอันนึงก็จะเป็น eyeshadow ของ Lorac Pro Palette อันนี้จะไม่พูดเยอะแล้วอยู่ใน palette tag ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบ palette ที่ชอบที่สุดนะคะ เนื้อ eyeshadow ไม่ได้ดีที่สุดนะ เนื้อ eyeshadow มันจะมีฝุ่นๆบ้างนะคะ แต่ว่า range สีนะคะ พวกเนื้อ matte ทั้งแถวด้านบน แล้วก็เนื้อ shimmer ด้านล่าง คือมันเป็นเฉดสีที่เมย์ได้หยิบใช้บ่อยมากที่สุด คืออัตโนมัติอะมันเป็นความรู้สึกอัตโนมัติที่แบบนึกจะแต่งตาก็หยิบ palette นี้ออกมานะคะ มันเป็น palette ที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ ชอบมากๆ แล้วก็แนะนำมากๆจริงๆสำหรับอายไลเนอร์นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 หมวด เป็นหมวด Glitter Liquid Eyeliner กับ Pencil Liner เนื่องจากว่าเป็น 2 ประเภทที่มีใช้มากที่สุดนะคะในปีนี้ ก็จะดูที่ Glitter Liner ก่อนแล้วกันนะคะ เมย์ยกให้ 2 ตัวนี้เลย E2D นะคะ Tear Eyeliner นะคะ กับ Collection นะคะ Glam Crystal Dazzling Gel Liner 2 ตัวนี้เป็น liner แบบ glitter ที่ work ที่สุดนะคะ ที่ลองมาตลอดทั้งปี เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีของ glitter ของเมย์เลยอะคือเมย์ก็ชอบใช้มากๆนะคะ แล้วก็ 2 ตัวนี้จะให้ความเป็นธรรมชาติใช้ง่ายนะคะ กับอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้จะให้ความโดดเด้ง คือมันเป็น glitter ที่สีมันสวย มันจะออกเป็นสีเงินที่ผสมม่วงอ่อนๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีที่แปลกดี แล้วก็ราคาไม่แพงทั้งคู่ หาซื้อง่ายใช้ดีมากนะคะ สะดวกใช้มาก กับอีก Pencil Liner นะคะ ก็จะยกให้ 2 ยี่ห้ออีกเหมือนกัน ยี่ห้อแรกก็จะเป็นของ NYX นะคะ Next Eyeshadow Slide On Pencil Eyeliner ตัวนี้เนี่ย ชอบทั้งลายของเขาคือชอบทุกสี อันนี้เป็นสี sample ที่เอามาให้ดูนะคะ ที่ใช้บ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันเป็น เหมือนตัวตายตัวแทนของ Urban Decay อ่ะ เหมือน Urban Decay Glide On นะคะ ตัวนี้มันเป็น Slide On มัน creamy มันใช้ง่ายหลากหลายสี สามารถใช้เป็น eye base ได้นะคะ หาซื้อไม่ยากนะคะ ตอนนี้ที่ไทยก็มีเคาน์เตอร์ ถือว่าครบสีเยอะมากนะคะ ก็จะชอบ กับอีกตัวหนึ่งอันนี้ใช้เป็นทุกวันของเมย์นะคะ ตัวนี้สุดๆ สุดๆ แล้วจริงๆ ก็คือเป็น E2D นะคะ Proof 10 Auto Pencil สี BR 403นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่มากับ collection ของ Bring in the Sea Collection นะคะ ตัวนี้มีตุนนะคะ เขามีกบเหลาด้านหลังอย่างนี้ด้วย แล้วก็ตัวอายไลเนอร์มันสามารถหมุนออกมาได้แบบนี้ มันสะดวกมาก แล้วก็เป็นสีน้ำตาลที่ไม่ใช่น้ำตาลออกแดงออกส้มนะคะ เป็นน้ำตาลแบบ pure แบบออกเทาๆอ่ะ คือเป็นโทนที่เมย์ใช้ประจำอะนะคะ ก็ชอบมากๆ ไม่เลือนไม่เลอะสำหรับเมย์นะคะ แล้วก็ใช้ง่ายเขียนง่ายนะคะ ก็เป็นตัวที่ the best ของเมย์เลย มาสคาร่ามี low end กับ high end ตัว low end ก็คือ อุ้ย L'Oreal นะคะ Curl Impact Collagen ตัวนี้ Collagen อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นมาสคาร่าที่ให้ความฟูแน่นยาวงอนติดทนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวครึ่งปีแรกที่เมย์ใช้นะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ ตอนนี้หมดอายุไปแล้วแต่เก็บ packaging มาไว้พูดกันนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ ให้ความฟูขนตาดูเยอะดูเต็มทันทีนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น High End นะคะ ก็เป็น Benefit They're Real Mascara ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท้ายปีนะคะ ที่เมย์ได้ลองใช้แล้วชอบนะคะ ตัวนี้ราคาสูงนิดนึงสำหรับมัสคาร่าเนื่องจากรู้สึกว่ามัสคาร่ามันหมดอายุเร็ว มันไม่ควรจะราคาแพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นแปรงขน เป็นแปรงแบบซี่ๆแบบนี้นะคะ ตรงหัวทิปด้านบนมันสามารถปัดขนตาได้ขนตาล่างได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แยกเส้นดีนะคะ ฟูเด้งเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่เท่าตัว L'Oreal Collagen ในตัวนี้นะคะ ก็แต่ว่าถือว่าเป็น 2 ตัวที่ชอบมากๆนะคะ อันนี้ชอบหัวแปรงมัน อันนี้ชอบผลลัพธ์ของมันมากๆค่ะ base ลิปสติกมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็แบ่งเป็นเฉดสีให้เลยนะคะ มี nude beige nude pink pink แล้วก็ red นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อย่าง nude beige นะคะ เมย์ยกให้ตัวนี้เลยคิดว่าหลายคนคงเดาออก Candy Doll นะคะ ตัวนี้เป็นสี Apricot Beige นะคะ เสียดายที่มันไม่ทำแล้วนะคะ มันเลิกทำไปแล้ว แต่ว่าเมย์ก็ไปได้มาตอนที่ไปญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นสีเบจที่นูดป่วยมาก แต่ว่าเมย์ใช้ในการกลบบริเวณขอบปากนะคะ ถ้าอยากให้สีปากดูแบบเหมือนกับหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะ เนื้อ matte แต่ว่าไม่เป็นคราบนะคะ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วชอบมากๆ ใช้บ่อยมากๆ หลาย how to ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสี nude pink สี nude pink ที่ชอบก็จะเป็นของ Rimmel London นะคะ Rimmel เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ไม่มีในไทยแล้วอยากให้มีมาก คือพูดเมย์จะพูดถึงค่อนข้างบ่อยนะคะ ตัวนี้เป็น Rimmel ญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นตัว Marshmallow Lipstick สี 014 นี่ มันจะเป็นสีนูดป่วยๆนะ เอ้ยไม่ใช่นูดป่วยๆ มันจะเป็นสีนูดที่ใกล้เคียงสีปากและเป็นธรรมชาติและเนื้อ creamy มากๆนะคะ ของเมย์ตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะคะ ก็ว้าวไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าชอบมากๆสำหรับ nude pink ของปีนี้นะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของสีชมพู สีชมพูจะ high-end นิดนึงนะคะ เมย์ชอบตัวนี้เลย YSL นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเหมือน lip gloss lip stain ของเขา สีที่เมย์ชอบคือ 104 นะคะ ตัวนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือนกึ่ง lip gloss lip stain นี่แหละ คือมันไม่หนึบมากนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็สีมันเป็นสีชมพูที่มี shimmer ละเอียดสีทองนะคะ สีมันเก๋ดี ตัวนี้เป็น limited นะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่หยิบใช้บ่อย แล้วก็มันสีติดทนแบบระเรื่อเป็นธรรมชาตินะคะ สีแดงหรือสี Strawberry Red นะคะ ที่เมย์อินอยู่เนี่ย ก็จะยกให้ตัวนี้เลย คลินิกนะคะRunway Coral นะคะ ตัวนี้มันจะออกเป็นสีแดงที่ออกมีสี coral ปนๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ใช่แดงสดซะทีเดียวนะคะ เป็นสีที่เมย์จะ mix กับตัว Candy Doll ตัวนี้ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าเป็นตัว must have อะแล้วก็ราคาตัวนี้มันจะหาซื้อได้ในเว็บไซต์ของคลินิกเขานะคะ ตอนนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะ แต่ว่ามันเป็นสีแดงที่ถูกชะตาถูกโฉลกมากๆนะคะ สามารถใช้ได้บ่อยๆนะคะ ก็เลยชอบมากๆ ตอนนี้ก็สำหรับลิปสติกนะคะ สีตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หายากนิดนึง น่าเสียดายที่มัน discon ไปแล้ว 2 ตัว คือ Rimmel กับ Candy Doll แล้ว 2 ตัวนี้เป็น limited นะคะ น่าเสียดายมากๆ ก็ยังไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะไปโดนอะไรนะ แต่ว่าปีนี้นี่คือชอบสีตัวนี้มากที่สุด Base Palette นะคะ Base Palette เนี่ย ความจริงเนี่ยใน Palette Tag เมย์ให้ตัวนี้เป็นสุดยอดของเมย์ใช่ไหม แต่ว่าถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็น Base Palette ในปี 2013 ตัวนี้เมย์ขอยกไปอยู่ที่ตัวของ Eyeshadow อย่างที่เมย์บอกนะคะ เป็น Base Eyeshadow แต่สำหรับ Palette Base Palette เมย์ขอยกให้ตัวนี้ละกัน The Balm Balm Joey Palette นะคะ เป็นตัวที่มันครบกว่า เอาง่ายๆ มัน functional กว่า มันต่าง คือมันดีทั้ง 2 ตัว เมย์ชอบทั้ง 2 ตัว มันต่างกันแค่ว่าตัวเนี้ยมัน functional กว่า เพราะมันมี blush highlight และลิปสติกอยู่ในนี้นะคะ ก็คือเป็น palette ที่ครบครัน eyeshadow เขาดีมาก เฉดสีสวยมาก ในความรู้สึกเมย์นะ แล้วก็ blush highlight ลิปสติกทุกอย่าง work มาก แล้วก็โอเคมากนะคะ สะดวกมาก ตัวนี้ก็เลยเป็น the best ของ palette ในแง่ของที่มัน functional นะคะ best brush นะคะ ก็เมย์ยกให้เหล่าบรรดาแปรง base makeup แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัว อย่างแรกนะคะ เมย์ขอยกให้ Real Technique เขาเป็นสุดยอดของคนที่ทำแปรงสำหรับ base makeup โดยเฉพาะในความรู้สึกเมย์อ่ะคือแปรงแป้งนุ่มมากนะคะ ใหญ่มากนะคะ ใช้ได้แบบเต็มหน้าดีมากๆนะคะสำหรับแปรงที่ใช้ลงรองพื้นบ่อยๆของเมย์ก็คือ Expert Brush ของเขาตัวนี้นะคะ เกลี่ยง่ายใช้ดีขนนิ่มเป็นธรรมชาติ เกลี่ยรองพื้นได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ติดมือมากๆนะคะ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น Dulux Crease Brush นะคะ ตัวนี้เริ่มเลือนและชื่อนะคะ เป็นตัวที่เมย์ใช้เกลี่ยคอนซีลเลอร์และบริเวณใต้ตาแล้วก็บริเวณสิวอื่นๆนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากขนนิ่มมากอย่างที่บอก ฟุ้งเนียนเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Contour Brush นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้หัวเล็กมนนะคะ นิ่มเป็นธรรมชาติเกลี่ยง่ายแบบเฉพาะเจาะจงมุมซอกมุมได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ข้างจมูกก็ใช้ได้นะคะ คือสุดยอดนะคะสำหรับ Real Technique เป็นแปรงที่เมย์แนะนำสำหรับ คนที่ชอบใช้เขาเรียกอะไร base makeup มานะคะ ก็จะเป็นแปรงที่ work มากๆสำหรับแปรงอื่นๆนะคะ แปรงตายังคงเป็นของ Sigma เหมือนเดิมนะเมย์ชอบแปรง Sigma ที่สุดเนื่องจากราคาไม่แพงแล้วแปรงตามีให้ใช้ค่อนข้างเยอะ จะมีแปรงของ Sigma นะคะ Small Contour F05 นะคะ ตัวนี้ใช้ contour เหมือนกันนะคะ หัวเขาก็จะต่างกับตัว Real Techniques ที่เมย์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาก็เข้าบริเวณช่วงนี้ได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็จะชอบนะคะ สะดวกดีนะคะ กับอีกตัวหนึ่งแปรงแป้งเอ้ยแปรง blush on นะคะ ก็จะเป็นของ Holika Holika นะคะ blush on brush นะคะ ก็มาเป็นแบบนี้ตัวนี้ขนนิ่มนะคะ แล้วก็พอดีกับช่วงแก้มของเมย์นะคะ แล้วก็สะดวกใช้ง่ายนะแปรงเขียนคิ้วของ Benefit นะคะ ตัวนี้เป็น Hard Angle Definer นะคะ ตัวนี้ใช้มาช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็เป็นแปรงเขียนคิ้วที่ sharp อะคือมันขนมันแน่นคมและเข้ารูปอยู่รูปอยู่ทรงมากๆนะคะ เขียนคิ้วได้ค่อนข้างกริบมากๆ สุดท้ายนะคะจะเป็น Best Tools นะคะ Best Tool เมยกให้นี่เลย ตัวนี้เป็นมีดโกนแบบ automatic นะคะ คือพอเวลาเปิดมาปุ๊บ มันจะมีฝาครอบตัวนี้ แล้วก็จะมีมีดโกนที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บ มันจะสั่นๆแบบนี้นะคะ มันเมย์ใช้สำหรับในการกันคิ้ว สะดวกง่ายเร็วมากๆนะคะ ตัวนี้แม่ซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นนะคะ ที่ฮ่องกงก็มีนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ กับอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่จับขนตาปลอมนะคะ ตัวนี้functional มากๆ อันนี้เมย์จำไม่ได้ว่าเมย์ได้มาจากไหนนะ แต่ว่ามันเป็น shape ตรงนี้เหมาะมือนะคะ ที่จะจับแบบนี้ และบริเวณนี้มันก็จะคือ แนวที่ไว้หนีบขนตาปลอมนะคะ แล้ววางสำหรับมือใหม่แบบเมย์ที่ปีนี้เมย์เพิ่งเริ่มติดขนตาปลอมจริงจังนะคะ ก็สะดวกมากขึ้นนะคะ บริเวณปลายก็สามารถช่วยเก็บแบบหัวหางอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างดีนะคะ สะดวกดีช่วยทำให้ทำงานขนตาได้ง่ายขึ้นนะคะ